กราบสวัสดีครับผมวันนี้ครับผมมิวมิตซู JMC นะครับจะมาแนะนำแนวการแต่งรถ หนึ่ง คันครับผมรถคันนี้ครับเป็นสีเทาดำครับผมแต่คอนเซปต์ของรถคันนี้นะครับลูกค้าต้องการความเป็นสปอร์ตสีแดง และทุกอย่างที่ทำได้อยากให้เป็นสีแดงโอ้โหเข้าคอนเซปต์มิวเลยครับลูกค้าขอมาเราจัดให้คันนี้ครับมีอะไรแดงบ้างเดี๋ยวไปดูครับผม
นันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
เริ่มจากด้านหน้าก่อนครับผมนี่ชุดแต่ง Sport Rider วี หนึ่ง ครับผมขอเรียกชุดแต่งตัวนี้ว่าเจ้าน้องติ๊กถูกครับผมนี่สัญลักษณ์เป็นติ๊กถูกครับเพราะเขาไม่ใช่ติ๊กผิด <laughs> ซึ่งคอนเซ็ปต์ของรถคันนี้นะครับสีแดงใช่ไหมครับนี่เลยเส้นสปอร์ตสีแดงมาในชุดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับและความเท่ของชุดแต่งไม่พอนะครับมากับกระจังหน้าด้วยเจ้ากระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้า cross โครเมียมนะครับดำเงาปัดโครเมียมแบบนี้นะครับมาพร้อมกับโลโก้สีแดงเป็นอย่างที่สองครับผมต่อมานะครับตัวอักษร Xpander Cross ครับใส่สีโครเมียมครับให้มันดูเด่นขึ้นมาแล้วใส่สติกเกอร์ที่เป็นสีแดงเข้าไปเป็นไงฮะสามอย่างแรกแดงหล่อเหลาครับผม มาด้านข้างนะครับคันนี้นะครับมีการเสริมความหล่อของตัวบันไดข้างตัวนี้เข้าไปครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับบันไดข้างนี้ใช้งานได้จริงนะครับนี่ครับสามารถเดินขึ้นไปเหยียบแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เขารับน้ำหนักได้ประมาณร้อยโลนะครับอ่าซึ่งเด็กและผู้ใหญ่เหมาะมากอ่าถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กมีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเหมาะมากกับการใช้บันไดครับนอกจากประโยชน์แล้วเขายังเพิ่มความสวยงามด้วยนะครับนี่และบันไดข้างตัวนี้ครับนี่เห็นไหมครับเจ้าสามขีดตัวนี้ครับก็เป็นสีแดงครับจะได้เข้ากับด้านหน้า ต่อมาครับเบ้ามือนี่เบ้ามือโครเมียมแบบนี้สติกเกอร์ Xpander สีแดงแบบนี้ตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับฟิล์มครับเราให้เป็นรุ่นเซรามิก Ultimate Nano ครับรับประกัน สิบ ปีมืดนอกสว่างในครับผมนี่และต่อมาครับคิ้วกันศาสตร์ครับเป็นแบบเต็มใส่มาให้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับรถครอบครัวเนี่ยขาดไปไม่ได้เลยกับเจ้าตัวนี้นี่ rack หลังคาแคลรี่บอยครับขนาด หนึ่งจุดหก เมตรนะครับแบบเต็มเป็นไงฮะมองด้านข้างดูหล่อไหมฮะดูเต็มไหมดูสวยไหมดูสวยครับผมและที่สำคัญนะสามารถใช้งานได้โดยการที่บรรทุกของด้านบนอ่าแบบนี้เลยเดินทางได้หลายคนของไปครบมาด้านหลังครับไม่หลุดคอนเซปต์ครับผมนี่ชุดแต่งด้านล่างครับผมต้องบอกก่อนว่านี่เป็นทรงสปอร์ตของแท้นะครับ <laughs> นี่ นี่ครับทรงสปอร์ตครับท่อคู่เหลี่ยมโครเมียมแบบนี้ครับแค่ชุดแต่งก็ดูสวยแล้วนะครับแล้วเราก็ตัดเส้นสีแดงเข้าไปแบบนี้ครับก็ทำให้เข้ากับคอนเซปต์รถคันนี้นั่นเองและยังไม่จบนะครับป้ายทะเบียนครับยังสีแดง <laughs> อันนี้แดงอยู่แล้วแต่กล้องไม่ยิ้มเลย <laughs> สงสัยร้อน โลโก้ครับผมโลโก้ด้านท้ายครับก็ทำการ wrap ผิวด้วยสติกเกอร์สีแดงแบบนี้ครับนี่เป็นไงเข้ากันเข้ากันแต่ยังไม่หมดนะครับกับรถคันนี้ครับผมนี่ตะแดนคันนี้ครับมีการติดสปอยเลอร์เข้าไปด้วยนี่ครับเป็นทรง ducktail ครับตูดจะแหงนแหงนชะงอนชะงอนออกมาแบบนี้หน่อยนึงครับนี่ตรงส่วนเว้าตรงนี้ครับทำเส้นสีแดงเข้าไปด้วยครับก็ หล่อทั้งคัน เปิดท้ายมานะครับ นี่เห็นอะไรไหมครับ รถคันนี้ครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ สามารถนั่งได้เจ็ดคนนะครับ และถ้าไม่มีผู้โดยสารเนี่ยสามารถพับเบาะเงี้ยเพื่อวางของได้อีกด้วย แต่ที่ผมอยากจะให้ดูก็คือพรมครับ ผมได้ปูพรมแถวหนึ่งแถวสองแถวสามและยังปูมาถึงหลังแถวสามตัวนี้ครับ และเห็นไหมครับนี่คือดำเส้นแดง โอ้โห เชื่อไหมว่าลูกค้าผมแดงทั้งคันนี่อ่ะเจ้าพรมตัวนี้ครับก็เป็นหนัง เอ็กซ์ พี อี นะครับหนา สิบสาม มิลนะครับ นอกจากมีตัวพรมแล้วยังมีตัวไวนิลด้วยครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย เลือกในสิ่งที่ต้องการ เลือกในสิ่งที่ลูกค้าชอบได้เลย เพราะพรมทุกชิ้นผมสั่งตัดจากโรงงานเท่านั้นครับ สำหรับภายในนะครับคันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งจอหน้าขนาด สิบสาม นิ้วเข้าไปนะครับ และที่สำคัญนะครับ จอหน้าตัวนี้ครับมาพร้อมกับกล้องรอบคันแบบนี้ด้วย ซึ่งเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ หรือเข้าช่องจอดครับ เราจะเห็นภาพรอบคันแบบนี้เป็น Bird Eye View และสามารถดูภาพจากด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวาได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นเวลาเราเข้าจอดเข้าถอยเข้าซอง แม่นปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยเจ้ากล้องรอบคันคันนี้นี่เองและที่สำคัญนะครับ จอตัวนี้บวกกล้องรอบคันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ตัวเขาเองสามารถบันทึกภาพทั้ง สี่ ตัวได้ด้วยนะครับ ดังนั้นครับหมดปัญหาครับ นอกจากดูภาพแล้วนะครับ ประโยชน์เขายังสามารถบันทึกภาพตลอดการเดินทางของเราได้อีกด้วย นี่รถรุ่นนี้ครับเป็นการดีไซน์มาแบบสวยหรูแบบนี้เลยแอร์นะครับแสดงผลเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับนี่เกียร์ไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้านะครับ ออกแบบมาหรูหราเป็นรถเจ็ดที่นั่งนั่งได้ครบทุกคน และที่สำคัญแถวสองเรายังมีแอร์ตรงนี้ด้วยอ่าเป็นไงครับกับการดีไซน์รถ Xpander Cross สีเทาดำแต่แต่งแบบตัดเส้นสีแดงหมดเลยครับ ดูสปอร์ตดูเท่ไหมสำหรับใครที่หัวใจวัยรุ่นแบบนี้นะครับ นี่คือแนวทางการแต่งสำหรับรถสีเทาดำนะครับ ใครชอบถูกใจสามารถบอกได้เลยว่า ขอโปรแต่งหนักจัดเต็มแบบนี้ได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือใครจะไม่ได้แต่งเยอะขนาดนี้ แต่ไปเลือกรับโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมแต่งแบบเล็กๆ เราก็มีนะครับ สนใจยังไงทักหาพวกเราได้เลยครับ ผมมิวมิตซู JMC นะครับ พร้อมที่จะบริการลูกค้าแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ทุกคันครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะต้องเอาคันนี้ไปส่งลูกค้าแล้วครับ เอฟ ซี จังหวัดชลบุรี วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ